ตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาจิริงกชวรังอติมาตภูตังทาวังจิจากมัสลีวสุธารุนันตังเมตังปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอกิตคาคมติหาตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตัง สุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถาทายโยวาจโนตินาทิเนสรเต นิตวานาเนกวิเวทานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมัยยนะโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานัง ทิวัตโนเอวังทวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปทาวิโภคะเล เกสัพพพุทธโกสุภวะตะโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกา ตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทนังลาภังโสติภะยะสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโหติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัง
บรรยากาศการทำบุญตักบาตร วันแม่ที่อำเภอกุดรัง มหาสารคาม นะครับ มี ข้าราชการพ่อค้าประชาชน มาร่วมทำบุญนะครับ ในส่วนของอำเภอกุดรัง คนคนกำลังดี
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบอีกเคารพหนึ่ง ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพระพุทธเจ้า นายโชคชัยนันตลาด นายอำเภอกุดรัง พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พนักงานรักษากิจ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และพระสงฆ์นิกรชาวอำเภอกุดรังทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ต่างมีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างประจักษ์แจ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ถวายพระพรชัยมงคล
ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย
และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
และพระสยามเทวาธิราช
และพระสยามเทวาธิราช
โปรดดลบันดาลประทานพร
โปรดดลบันดาลประทานพร
ให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระสุขภาพพระนามัยแข็งแรง
พระสุขภาพพระอนามัยแข็งแรง
ปราศจากโรคาพาธและภัยพานทั้งปวง
ปราศจากโรคาพาธและภัยพานทั้งปวง
สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้า
เป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้า
และเหล่าพระสงฆ์
เอาเลยถ่ายเลย
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ